ก็พบพี่บีครั้งแรกนะคะ ก็จากโปรแกรม เอ็ม เอส เอ็น เนาะตอนนั้นก็คือมีพี่คนหนึ่งอะแหละ แนะนำให้รู้จักคุยกัน ก็แอดไว้นานแล้วล่ะค่ะ แต่ก็คือแบบไม่เคยคุยกันเลย จนมีวันหนึ่งรู้สึกจะฝึกงานกรุงเทพพี่เขาก็ทักมา
แชทนี้คือผม add เขามาไว้นานแล้วล่ะแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้คุยเขาเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง เหมือนคุยแชทนี้มานานมากแล้วก็จะลบแชทออกบังเอิญเห็นเขาออนไลน์อยู่ ก็เลยทักไปหาเขา แล้วเขาก็ตอบกลับมา จากนั้นมาแล้วก็เริ่มพูดคุยกัน
แล้วก็เริ่มเริ่มคุยกันไป ก็เอ๊ะ รู้สึกว่าพี่คนเนี้ยเราดูอบอุ่นดีก็เลยแบบเริ่มคุยกันทุกวันทุกวันก็ให้เบอร์
เขาทำให้รู้สึกว่าเราอยากคุยด้วยทุกวัน วันไหนไม่ได้คุยด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนอะไรมันขาดหายไป ก็เลยตัดสินใจขอเบอร์ แต่เขาก็ให้เบอร์นะ ให้มาเดือนละสองสองตัว สุดท้ายเมื่อได้เบอร์มาครบก็เลยเปลี่ยนจากแชทคุยกันมาเป็นโทรหา แล้วก็พูดคุยกัน ก็คุยกันได้มาเกือบครึ่งปี ความรู้สึกว่าตอนนั้นคือมัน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 มากมากกว่าคุยละคือความรู้สึกเรารู้สึกดีเขาตลอดจน ในที่สุดก็ตัดสินใจบอกรักเขา โดยที่ยังไม่เห็นหน้าเขาเลย นั่นคือครั้งแรกที่บอกรักผู้หญิงโดยที่ไม่ ไม่เห็นหน้าเขาเลยนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นจากนั้นมาเราก็คุยกันมาตลอด
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่า
จริงๆแล้ว
ไหร
ออฟเท่าที่รู้จักมาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักนะครับที่เขาเป็นคนที่ชอบโรแมนติกชอบทำอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรพวกเนี้ย
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
คือเขาชอบ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่รายละเอียด เกือบทุกๆอย่างเวลาเราอยู่ด้วยกันเขาจะ
ร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ดูทุกอย่างเลย บางครั้งก็มีที่เขาค่อนข้างจะขี้งอนบ้างนะครับก็มีบ้างแต่เขาพยายามเข้าใจเพราะว่าอันนี้คือเราเข้าใจกัน
มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็ ดูแลดูแลรายละเอียดเราได้ค่อนข้างครบเกือบทุกอย่าง
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกัน และกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป Oh, no แค่เธอกับฉัน
ก็สำหรับออฟนะคะพี่บีเขาดูเป็นคนอบอุ่นเสมอต้นเสมอปลายก็เอาใจใส่เราดีตั้งแต่คบกันมา
และนับจากนี้ไป
ที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวตรงเนี้ยแหละค่ะก็คือออฟประทับใจเขาเพราะว่าถ้าเขารักครอบครัวเขาเขาก็จะดูแลเราแล้วก็ดูแลครอบครัวเราได้ด้วย
จะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น
รักกันนานเท่าไหร่ก็คือตั้งแต่คบกันมาจนถึงวันเนี้ยก็คือเก้าปีกับเจ็ดเดือน ที่เริ่มคุยแล้วรู้จักกัน
เก้าปีก็คือวันแรกที่เขาขอเป็นแฟนเนี่ยขอเราเป็นแฟนก็ยี่สิบห้าเมษา ปีนี้เป็นปีที่เก้านะคะ
ส่วนการดูแลนั้นคือปกติแล้วผมกับออฟเนี่ยตั้งแต่รู้จักกันมาคือเราอยู่กันคนละที่อยู่แล้วทำงานอยู่คนละที่
อยู่ไกลกันก็ค่อนข้างลำบากที่จะแบบจะเหมือนคนอื่นพาไปกินข้าวจะดูแลเวลาป่วยก็ส่วนมากก็จะโทรไปตอนเช้าตื่นหรือยังกลางวันกินข้าวหรือยังส่วนมากก็จะอาศัย ทางโทรศัพท์คุยกันมากกว่าค่ะ
คือระยะทางเป็นอุปสรรคสำหรับเรา แต่ส่วนใหญ่เราก็จะโทรคุยกันนะครับโทรคุยกันแล้วก็ถามว่า วันนี้เป็นไงทำอะไรบ้าง ตอนเช้าเขาจะโทรมาหาผมตลอดเขาจะบอกว่าตื่นหรือยัง ไปทำงานกี่โมง ตอนสายๆผมจะโทรไปหาเขาว่าถึงที่ทำงานแล้ว พอตกเย็นเขาจะโทรมาบอกอีกทีว่าเขาเลิกงานแล้ว เราจะโทรหากันตลอดอย่างเงี้ยมาเก้าปีจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ถามว่าออฟประทับใจอะไรในตัวพี่บี ก็มีครั้งหนึ่งเนาะก็คือไม่เคยมีผู้ชายคนไหนที่ทำให้ ก็ตอนที่ป่วย ตอนแอดมิดเป็นคนที่อุ้มเข้าห้องน้ำเป็นคนที่ยืนในห้องน้ำในเวลาที่แบบ ไม่ไม่สามารถที่ใครจะอยู่กับเราได้นะตอนนั้นก็คือเขาเป็นคนเดียว ที่อยู่กับเรานะตอนที่ที่เราน่าเกลียดที่สุด ไม่สวยเลยไม่มีความสวยแต่ผู้ชายคนนี้ค่ะอยู่ข้างๆเราตลอด
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่ฉันดีอยู่ตรงนี้
กับออฟผมประทับใจเกือบทุกเรื่องเลยนะครับคือเขาตั้งแต่ตั้งแต่คบกันมาเขาก็ดูแลเอาใจใส่เกือบทุกอย่างแต่วันนั้นที่ประทับใจมากสุดคือเป็นช่วง วันเกิดวันเกิดผมตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยได้เป่าเค้กวันเกิดเลยคือวันเกิดเหมือนเป็นวันเกิดปกติธรรมดาทั่วไปบางคนก็ไม่รู้จัก ไม่ได้บอกใครก็คือเหมือนวันหนึ่งผ่านไปแต่วันนั้นเขาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงที่ทำงาน เขาเตรียมกับ เพื่อนๆที่ทำงาน โดยที่ผมไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็เขาก็ไปเซอร์ไพรส์ถึงถึงที่ทำงานด้วยการ อวยพรวันเกิดด้วยเค้กก้อนโตที่ทำทำเองจากกำแพงเนี่ยไปหาที่นู่น ถือขึ้นรถไปแล้วก็ไป เซอร์ไพรส์ถึงที่ทำงานตอนนั้นคือรู้สึกเป็นครั้งแรกที่ได้เป่าเค้กวันเกิดรู้สึกซาบซึ้งมากแล้วก็ประทับใจมาก อันนั้นเป็นความรู้สึกที่ที่ค่อนข้างประทับใจจนทุกวันนี้
ว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
สำหรับนิยามรัก ออฟคิดว่าความรักอ่ะมันคือความห่วงใยดูแลเอาใจใส่กันและกันแบบ ทุกๆวันบางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ก็ มันอาจจะสำคัญสำหรับเราทั้งคู่ก็คือก็ขอบคุณนะที่ที่อยู่ข้างๆกันไม่ทิ้งออฟไปไหนขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าพี่บีจะเป็นผู้ชายธรรมดาแต่ก็เป็นผู้ชายที่แสนดีสำหรับออฟค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่รู้ว่านิยามความรักของคนอื่นเขาคิดกันยังไงแต่สำหรับผมคือมันเป็นความรู้สึกที่ รับรู้จากคนอีกคนหนึ่งที่มอบให้กับเรานั่นคือความผูกพันความ ความห่วงใยนะครับความผูกพันความห่วงใยที่เรามีให้กันทุกครั้งที่อยู่กับเขาเนี่ย ผมจะมีความสุขเสมอคือเราจะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเราจะเดินไปไหนมาไหนด้วยกัน มันเป็นความรู้สึกที่เราได้รับจากอีกคนคนหนึ่งที่เขาให้เราด้วยความจริงใจ ผมถือว่าผมโชคดีที่ผมมาเจอเขานะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีค่ามากขึ้น ในชีวิตผมก็เจอสิ่งดีๆมากขึ้น เขาก็เหมือนกับ เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับผมในตอนนี้แล้วผมก็จะขอดูแลของขวัญชิ้นนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความ
ก็อยากจะบอกพี่บีว่า ให้ดูแลตัวเองหน่อยแล้วก็ ขอบคุณที่ดูแลกันและกันมาตลอดระยะเวลาเก้าปี ไม่ว่าจะออฟจะทุกข์หรือสุขเวลาไม่สบายออฟเป็นวันที่ไม่สวยที่สุดพี่บีก็ยังอยู่ข้างๆกัน ก็ขอบคุณที่ไม่ได้ทิ้งไปไหน ขอบคุณนะรักพี่บีมาก
เธอและตลอดไป
ก็ อยากบอกอ้อมเหมือนกันว่า คือให้เขาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาค่อนข้างจะโหมงานค่อนข้างเยอะ บางครั้งร่างกายไม่ไหวเขาก็ยังฝืนที่จะไปทำงาน คือถ้าเขาดูแลตัวเองบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เขาดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าเขาเองก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ทุกๆอย่างที่ผ่านมาทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งเศร้า เราก็ผ่านด้วยกันมาตลอด แล้วก็ฝากเรื่องนึงกับเขาคือให้งอนน้อยลงหน่อยนิดนึง นะครับแต่ยังไงก็ยังรักเขาเหมือนเดิมแล้วก็จะรักตลอดไป
ที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน